สวัสดีค่ะเช้านี้ค่ะ มาหดต้นทุเรียนเนาะค่ะเนาะนี่แม่กำนันได้ต้นทุเรียนมาเรียบร้อยแล้วค่ะจำนวนที่จะปลูก ตามจำนวน อัน สถานที่ที่เฮ็ดไว้เลย20กว่าต้น20กว่าหลุม ฝนกระตกอยู่ดอกค่ะฝนกระตกเพิ่นก็มีความอันซุ่มอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็ต้องหดน้ำเนาะ ย่านเพิ่นบ่พอแหม ย่านเพิ่นบ่พอน้ำเนี่ย ก็เลยหดไว้อยู่ แต่ว่าต้นไม้ต่างๆของแม่กำนันกะ อัน <laughs> หน้าฝนเนาะพี่น้องหน้าฝน กะเสื้อล่ากะสิมา ต้นงามกะงามต้นโดนเสื้อล่ากะโดนบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวค่อยแก้ไป เดี๋ยวค่อยแก้ไปถ้าตอนนี้ แม่กำนันได้ต้นทุเรียนมา ครบเรียบร้อยแล้วแต่หลายมือแล้วแต่แม่กำนันบ่มีโอกาสที่สิอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อได้หลาย หลากหลายสายพันธุ์เด้ ปลูก น้อยๆเนาะค่ะบ่ได้ปลูกหลายประมาณ20กว่าต้น อาจจะมีพันธุ์ต่างๆ แต่ก็จะเน้นไปที่พันธุ์ หมอนทองนั่นล่ะพี่น้องเฮาเนาะ พันธุ์หมอนทองหั่นล่ะเน้นไป แต่ก็ มีหลายพันธุ์อยู่ค่ะพี่น้องเฮาพันธุ์ละอย่างละต้นสองต้น <laughs> อันนี้ หลงลับแลก็มีเด้อ แดงอินโดก็มีหรือว่า จะเป็นก้านยาวเมืองนุ่นก็มี พุ่นเด้ เนาะเฮาก็ต้องเอาหลายๆพันธุ์ละเนาะ อยากรู้แล้วก็ จะปลูกให้ได้นะคะเนาะ <laughs> เพราะว่าระบบน้ำ เกินร้อยแล้วค่ะพี่น้องเฮา สำหรับน้ำที่ จะต้องใส่เนาะ จะต้องใส่บ่ว่าจะเป็น น้ำผิวดินหรือว่าน้ำ จากพลังงานธรรมชาติพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เฮากะพร้อมตั้งแต่โดนเดียวเนาะค่ะ อันนี้ กะเหลืออีก 5% เหลืออีกแค่ 5% ค่ะพี่น้องเฮา ทุเรียนเฮาก็จะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่เฮาจัดไว้เนาะ อยู่ในสถานที่ที่เฮาจัดไว้ อีกนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะตอนนี้เนาะค่ะอัปเดตให้เบิ่งว่า กำนันได้กาต้นกาทุเรียนมาครบเรียบร้อยแล้วค่ะเงาะก็มีเด้อพี่น้องเด้อเงาะก็มีได้เงาะโรงเรียนมาพร้อมเด้ <laughs> เงาะโรงเรียนก็ได้มา ส้มโอ ส้มโอก็ได้มาค่ะทับทิมสยามนี่คือส้มโอนะคะส้มโอค่ะส้มโอ ทับทิมสยามนะคะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือฝนกระตกแน่ซุมืออยู่กะบ่ได้เน้นต้นอื่นๆเนาะเพราะว่าย่านเขามีก็เอิ้นว่า น้ำมากเกินไปหั่นนะ มันต้องพอดีเด้อค่ะ ต้นไม้หั่นน้ำมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ไม่มีน้ำแห้งเลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดูแลด้วยให้อยู่ในความเหมาะสมนะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปก่อนนะคะเด้อขอบคุณที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านแม่กำนันสวัสดีค่ะ